ครับสวัสดีครับผมภาคจริยานุกูลพันธ์นะครับหน่วยงาน v caress ทำการรายงาน Weekly Report <coughs> ครั้งที่ สิบสี่ นะครับระหว่างวันที่ หก ถึงวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับในสัปดาห์นี้เราก็มีวันทำงานทั้งสิ้น สี่ วันนะครับเนื่องจากวันที่ หกนะคือวันจันทร์เนี่ย เป็นวันหยุดนะครับที่เรามาดูในส่วนแรกนะครับในการบริหารหนี้สินนะครับ คุณบุปผานะครับคุณราตรีและคุณสามภพนะครับคุณบุปผาเนี่ยติดต่อไม่ได้นะครับคุณราตรีเนี่ยโอนเข้ามาแล้วนะครับชุดแรกเนี่ย สองพัน นะครับโอนเข้ามาแล้ว สองพัน นะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็ยังค้างอยู่ สี่พัน นะครับก็แกว่าจะน่าจะเคลียร์กับเราเนี่ยหลังสงกรานต์นะครับอันนี้ติดต่อประสานพี่หนึ่งมาแล้วนะครับส่วนอาจารย์ สามภพเนี่ย ในเดือนของเดือนเมษาเนี่ยน่าจะโอนเข้ามาในช่วงสิ้นเดือนเมษานะครับอันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ส่วนคุณราตรีก็ดีขึ้นนะครับน่าจะ เคลียร์เข้ามาหลังสงกรานต์นะครับส่วนน้องต้านะครับอย่างที่แจ้งไว้ว่าสัปดาห์นี้มีวันทำงานทั้งสิ้นสี่วันนะครับทำให้การรับเคสเนี่ยตกลงนะครับ คือเหลืออยู่สี่สิบสามเคสนะครับติดต่อเข้ามาสี่สิบสามนะครับรับสายได้สิบเจ็ดนะครับเป็น พี สี่ นะครับ เอฟ สิบสาม เอกสารครบประจำสัปดาห์เนี่ยไม่มีนะครับและก็ เอกสารครบประจำสัปดาห์เนี่ยสี่นะครับเจรจาในสัปดาห์นี้ไม่มีนะครับพี่หนึ่งประเมินสี่นะครับแล้วก็ไม่มีงานค้างเลยสัปดาห์นี้นะครับประเมินดุประเมินด่วนทั้งสิ้นสี่เคสด้วยกันผ่านเพียงหนึ่งเคสนะครับไม่ผ่านสามนะครับ ทำให้การเจรจาในสัปดาห์นี้ไม่มีนะครับผม <coughs> ทีนี้ ในส่วนของ Marketing นะครับรับผิดชอบโดยน้องนุ่นนะครับ ก็ สัปดาห์นี้ก็มี สี่หัวข้อด้วยกันหัวข้อแรกนะครับเป็นการนำเช็คผลตอบแทนของคุณวัฒนาเนี่ย ในเดือนเมษาเนี่ย นำฝากให้ผมไปให้คุณแม่แล้วก็โทรแจ้งเรียบร้อยนะครับสองนะครับเป็นการนำเช็คของคุณวรรณสิทธิ์คุณชุติกรฉบับแรกเนี่ย เข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วก็แจ้งนักลงทุนแล้วนะครับสามนะครับเช็คคุณพรศรีเนี่ยเอาเข้าแล้วก็แจ้งนักลงทุนแล้วก็ส่วนคุณคุณแม่พี่กอบคุณ คุณคนหนึ่งเนี่ยไม่สามารถนำเข้าได้เนื่องจากติดวันหยุดยาวทีนี้จะแจ้งคุณแม่เรียบร้อยแล้วท่านรับทราบแล้วก็ให้ทำนำเช็คตัวนี้เข้าหลังวันสงกรานต์นะครับอันนี้ก็หมดภาระในส่วนของน้องนุ่นนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็จะมีการประสานในส่วนของตัวออดิตเข้าไปด้วยนะครับนี่คือในภาพรวมคร่าวๆของในส่วนของตัว Marketing นะครับ ส่วนที่ครับ <coughs> แจ้งมาใน ในประเด็นของวีคที่ผ่านมาคือวีคที่สิบสามนะครับผมขอชี้แจงตรงนี้เลยว่า อย่างเช่นในส่วนของเคสลาดพร้าวเก้าสิบสี่นะครับลาดพร้าวเก้าสิบสี่ที่เป็นอ่าเป็นทาวน์เฮาส์นะครับอ่าเขายังไม่ติดต่อกลับมานะครับเขาน่าจะติดต่อเราจะติดต่อกับเขาไปอีกทีนึงเขาบอกว่าน่าจะน่าจะ ตอนแรกเขาแจ้งเราว่าเขาจะติดต่อกลับมาในสัปดาห์นี้นะครับพอเราโทรไปหาเขาแล้วเนี่ยเขาแจ้งกลับมาว่าเดี๋ยวเขาจะตัดสินใจหลังสงกรานต์ขอปรึกษาทางญาติอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนสโลแกนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมคิดแล้วเดี๋ยวผมจะส่งไปในเมลต่างหากอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนสโลแกนที่จะพูดตอนทำ Presentation ของเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งกลับเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วน เอส อี โอ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ยังไม่ได้ประสานกับพี่ต้อมเลย อันนี้อาจจะล่าช้าไปนิดหนึ่งนะครับ อย่างอื่นไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ผม ตัวเอกสาร อสังหาริมทรัพย์ ตัวมูลค่า สิบห้า ล้านนะครับ ที่น่าสนใจนะครับ ผมทำเป็นตาทำเป็น index ไปให้แล้วพร้อมกับมีตัวอย่างที่พี่หนึ่ง เอารูปมาแปะเอารูปมานำเสนอเนี่ยประมาณ ห้า เคสนะครับ ผมนำไปฝากไว้ที่น้องจูนแล้วนะครับ น่าจะพอแต่ส่วนยัง แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเคสตั้งแต่กลางปีที่แล้วนะครับ ยังไงลองลองดูนะครับ ถ้าหากติดอะไรยังไงขอเพิ่มเติมได้ครับผมผมขอจบรายงาน weekly report เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ